อยากรู้อยากเห็นอยากลองอยากดู อยากรู้อยากเห็นอยากลองอยากดูคนเราอยากรู้อยากเห็นอยากลองอยากดูต้องติดต้องตามต้องไถ่ถามข้อความอยากดู อยู่ไกลหรือไกลก็จะไปเพราะความอยากรู้ ฮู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  ฮู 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 ไม่ว่าเป็นเรื่องงานอะไรเราต้องไปเพื่อความอยากรู้ไปมุ่งไปเฝ้าไปดูให้เห็นกับตาตัวเองอยากให้ใครเขาต้องมาบอกมาเล่าให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ดีถ้าไม่เห็นกับตาตัวเองโอ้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  โอ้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 เรื่องคนชีวิตเขามันเป็นงานของเราต้องรู้ต้องสอบแสวงหาอยากรู้ความจริงเขาเป็นอย่างไรเขาอยู่อย่างไรเขาเป็นอย่างไรต้องไปให้รู้อยากรู้ความจริงรู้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 ต้องรู้ให้ได้รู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 ้ต้องรู้ความจริงรู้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